ด้วยกับเราทุกคนพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย โอ้ชาลาบารายสันดาลาลาลาฮาเลลูยาพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกคนขอทุกคนที่เข้ามานั้นจะได้สัมผัสพระเจ้า พบความปิติยินดีในพระเจ้าฮาเลลูยาขอพระเจ้าทรงนำผู้นำอธิษฐานด้วยขอพระเจ้าเมตตาเราในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้อง ทานเสร็จหรืออะไรเสร็จแล้วมาอธิษฐานด้วยกันนะครับ
เอเมน สวัสดีพี่น้องครับ ในความรักของพระเจ้า ในองค์พระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับ วันนี้พี่น้องจะได้รับกำลัง วันนี้พี่น้องจะได้รับฤทธิเดชของพระเจ้าเกิดขึ้นภายในชีวิตของพี่น้อง เอเมนไหมครับ ผมจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า สัก บทหนึ่งนะครับ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสองนะครับ โอ้ประชาชนทั้งทั้งปวงเอ๋ย จงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด เอเมนไหมครับ จงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด ประชาชนทั้งหลายเอ๋ย จงยกยอพระองค์เถิด ข้อสอง เพราะความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นใหญ่หลวง และความจริงของพระเยโฮวาห์ดำรงเป็นนิจ จงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด เอเมน เราพูดด้วยกัน จงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด เราพูดด้วยกันครับ จงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด พี่น้องเรามาเพื่อจะสรรเสริญ พระเยโฮวาห์หรือว่าองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เอเมนไหมครับ ในเช้าวันนี้ที่เราจะ มาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยกัน แล้วพระพรของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะพระเจ้าทรงรักเรา และพระองค์ก็จะทรงอวยพรเรา เอเมนไหมครับ ฮาเลลูยา ในเช้าวันนี้ที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยเสียงเพลงด้วยกัน เราจะร้องเพลงขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม
ฮาเลลู
ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราร้องกัน ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี ทรงพระ ญมากมีเราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์ เป็นพระเจ้าของผมสัมผัสถึงความรักและสันติสุขของพระเจ้า ผมถึงหัวเราะออกมา เอเมนใช่ไหมครับ ที่นี่เต็มไปด้วยความรักและสันติสุขของพระเจ้า ที่นี่คือบ้านของพระเจ้า เป็นบ้านแห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า เอเมน เอเมน ไม่ใช่เป็นบ้านที่เรามานั่งเคร่งเครียด โอ้ เป็นเหมือน เป็นเหมือนศาสนา เอเมน แต่ที่นี่เต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เต็มไปด้วยเสรีภาพ เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้า ที่จะอวยพรพี่น้อง พี่น้องพร้อมที่จะรับพระพรของพระเจ้าไหม เอเมน เอเมน พี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าพูดกับผม พระเจ้าบอกว่าจะให้พี่น้องเป็นมหาเศรษฐี จะเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีเพื่ออวยพร เพื่อพระเจ้าอวยพรและเป็นพระพรในบ้านหลังนี้ เอเมน นั้นพี่น้องลุกขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า ให้เราเป็นคนนั้นที่พระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นเศรษฐี เอเมน ขอพระเจ้าเมตตาเราอวยพรเรา ถึงแม้เราจะอายุแปดสิบแล้วเราก็เป็นเศรษฐีได้ แต่ไม่ใช่ถูกหวยนะพี่น้อง แต่พระเจ้าอวยพร เอเมน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่อวยพรเรา อวยพระพรเรา ให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยพระพร เต็มไปด้วยพระคุณ เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า เต็มไปด้วยทรัพย์แห่งสวรรค์ของพระเจ้า อวยพระพรพี่น้องที่มาหาพระองค์ อวยพระพรลูกๆของพระองค์ที่เขาเองนั้นรักพระองค์ ที่พระองค์นั้นรักเขา ที่พระองค์ไม่หวงสิ่งใดจากเขาเลย ในวันนี้เขาจะมาด้วยใจที่ร้อนรน มาด้วยใจที่รักพระองค์ ขอพระองค์เมตตาเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเรา ในนามพระเยซูอธิษฐาน ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูขอบพระคุณพระองค์สำหรับความดีความเมตตา ความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา ขอบพระคุณที่เลี้ยงดูเรา ขอบพระคุณที่ส่งพระเยซูมาตายไถ่บาปเรา ขอบพระคุณที่พระเยซูทรงทำสำเร็จแล้ว ทรงทำทุกอย่างให้กับเราแล้ว เราเชื่อ เรารับเราความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ พระเจ้าของโมเสส พระเจ้าผู้ทรงสร้างชนชาติอิสราเอล พระเจ้าผู้ทรงอวยพระพรเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้ว พระองค์ก็ทรงสร้างเราจนถึงทุกวันนี้ พระเจ้าขาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพ ฮาเลลูยาข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพระพรสิ่งดีให้กับเราตามพลังตามความเชื่อในเราที่เราเชื่อในพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราจะกระตือรือร้นที่จะเข้าหาพระองค์ที่จะให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเราเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราเราจึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูให้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าของเราเป็นที่น่าสรรเสริญเอเมนใช่ไหมครับพระเจ้าของเราเป็นที่น่าสรรเสริญเราจะสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์นั้นน่าสรรเสริญในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอสรรเสริญเยินยอยกย่องพระองค์ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเกียรติสิริจงมีแด่พระองค์คำสรรเสริญเยินยอจงมีแด่พระองค์พระเกียรติสิริจงมีแด่พระองค์คำสรรเสริญเยินยอจงมีแด่พระองค์สวรรค์เป็นที่ประทับของพระองค์ฤทธานุภาพของพระองค์ใหญ่ยิ่งพระสิริของพระองค์ฉายแสงสว่างไสวงดงามในใจของเราพระเจ้าข้าในนามพระเยซูในนามพระเยซูเอเมนเอเมนเอเมนที่เราจะสารภาพบาปขอพระเจ้ายกโทษบาปให้อภัยในความผิดบาปของเราเหมือนที่พระเยซูทรงรับแบกบาปออกไปจากเราหมดแล้วเอเมน พี่น้องเราไม่มีบาปแล้วเอเมน เราบริสุทธิ์แล้วเอเมน พระเยซูรับบาปไปหมดแล้วเอเมน พระเยซูรับกรรมเวรไปหมดแล้วเอเมนอธิษฐานสารภาพด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เมตตายกโทษล้างเรายกโทษบาปให้กับเราขอสารภาพบาปขอกลับใจใหม่ความผิดบาปที่เราได้กระทำทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งในบางทีเราไม่เชื่อฟังสามีภรรยาไม่ได้รักกันขอพระองค์เมตตาที่เราจะรับการยกโทษบาปชำระบาปทั้งสิ้นของเราโดยพระโลหิตของพระเยซูที่ไหลรินลงมาจากไม้กางเขนชำระบาปเวรให้กับเราในพระนามพระเยซู เอเมน อธิษฐานกับพระเจ้าขอให้เราจำเริญขึ้นเอเมน ในพระคัมภีร์บอกว่าการรู้ภาษาพระวิญญาณทำให้เราจำเริญขึ้นฝ่ายเดียวแล้วเมื่อเราจำเริญขึ้นเราก็จะสามารถที่จะเสริมสร้างคริสตจักรของพระเจ้าให้จำเริญขึ้นตามของประทานเอเมนขอพระเจ้าเมตตาเราสันติสุขของพระเจ้าเกิดขึ้นในเราข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราให้ชีวิตของเราจำเริญขึ้นขอการทรงสถิตด้วยฤทธิ์เดชด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทรงทำงานในชีวิตของเราที่เราจะพูดที่เราจะที่เราจะพูดที่เราจะรับของประทานจากสวรรค์ขอพระองค์เมตตาเราเยมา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 เชเดเดเดฮาเลลูยาเยมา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 เยมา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 ให้พี่น้องที่มีภาระใจในการอธิษฐานออกมานำอธิษฐานด้วยกันให้เราร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยภาระใจด้วยคำอธิษฐานที่ออกมาจากใจเราเป็นเครื่องถวายบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์มอบถวายแด่พระเจ้าเนี่ยเยมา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  ขอเชิญพี่น้องออกมาขอเชิญพี่น้องออกมาฮาเลลูยาเดมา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 ขอเชิญพี่น้องออกมาที่จะนำอธิษฐานขอเชิญครับคุณแม่ขอเชิญครับเดมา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 ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเดมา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 ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมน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 ฮาเลลูยาเดมามาสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเอเมน ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เอเมนเอเมน
พี่น้องเตรียมใจของเราที่เราจะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า
เอเมน
ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้ ให้เราละความกระวนกระวายอะไรต่างๆไว้ก่อน แล้วเรามาอยู่กับเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
เอเมน
และพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราทุกคน
เอเมน
ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์มาร่วมอธิษฐาน มานมัสการพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้
เอเม น ฮาเลลูยา
พระองค์พระเจ้าข้าเราเข้าใกล้พระองค์
ใช่แล้วพระบิดาพระเจ้าขา ที่เราทั้งหลายจะมาร่วม
ปรารถนาชีวิต
ที่จะอธิษฐานนมัสการพระองค์
สัมพันธ์สนิทใกล้ชิดกับพระเจ้า
ในเช้าวันนี้ที่เป็น
เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
เช้าวันสบาโต ขอพระองค์เสริมเรี่ยวแรงกำลัง
ผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดของข้าพระองค์ทั้งหลาย
ขอพระวิญญาณทำงานภายในใจของเรา
พระบิดาพระเจ้าข้าขอให้จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย
ขอพระวิญญาณเคลื่อน ภายในชีวิตของเราเติมเราให้เต็ม
ที่จะระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่
เติมเราให้เต็ม
ที่พระองค์ทรงไถ่เรา
โดยพระวิญญาณของพระเจ้า
ให้หลุดพ้นจากความบาปและความ
นำเรา นำเราหาพระเยซู
ร้าย พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
เอมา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 พระองค์เจ้าขาเราสรรเสริญพระองค์
แห่งความรัก ขอความรักของพระเจ้าเติมให้เต็มในจิตใจของเราในเช้าวันใหม่วันนี้
ขอความรักของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดส่ง หัวใจ หัวใจใหม่หัวใจแห่งความรัก
เราจะไม่หิวหาหิวโหย
ให้กับเราที่เราจะรัก
แต่เราจะกระหายหาพระองค์มากขึ้น
พระเจ้าและรักผู้บังคับ ขอพระองค์เมตตาด้วย
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้า
ที่เราจะรู้จิตรู้ใจกัน
สถิตอยู่ด้วยท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย
ที่เราจะรับกำลังใหม่ ที่เราจะไม่เหมือนเดิม
ตลอดทั้งวันวันนี้
ที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
และสืบไปเป็นนิจในนามพระเยซูอาเมน
ที่เราจะดีมากขึ้น ขอพระสิริของพระองค์ฉายแสงลงมา
ฮาเลลูยา
ขอพระสิริของพระองค์ฉายแสง
พี่น้องเราคาดหวังกับพระเจ้า
มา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 
ว่าเราปรารถนาให้พระเจ้าอวยพรอะไรในชีวิตของเรา
เอเม
ขอทุกคน
น ฮาเลลูยาเอเมน
ตั้งใจอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน
ฮาเลลูยา
ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ทรงพระชน
ฮาเลลูยา เอเมน
พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพร้อมที่จะเทพระพร
ฮาเลลูยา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 
ให้เราทั้งหลายเมื่อเราได้แสวงหาพระองค์
เอเม นเอเมนเอเมนพระเจ้าขาขอบพระคุณพระองค์
เราก็ไม่ขาดสิ่งดีใดๆ
ข้าพระองค์คาดหวังที่จะเห็นพระพร
จากพระเจ้าพระองค์พระเจ้า
เห็นการอวยพระพรของพระองค์อย่างมากมาย
ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ชีวิตจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย
ข้าพระองค์ โอเป็นถุงน้ำองุ่นใหม่ ข้าพระองค์เป็นภาชนะใหม่ขอพระองค์ทำสิ่งใหม่
มีความสุขและความยินดีให้ล้นพ้น
ขอพระองค์อวยพระพร
รับความรักและความปลาบปลื้มใจที่มาจากพระเจ้า
สดใหม่ ในชีวิตของเรา ที่ชีวิตของเราจะ
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเทพระพรหลั่งไหลสู่จิตใจสู่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหล
เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้า เยซู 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 เยมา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 
ข้าพระองค์จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น
ฮาเลลูยา เยซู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 
เมื่อข้าพระองค์ได้แสวงหาพระเจ้า
เยซู เยซูเยซูเยซู
ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิม
เยซูที่พระองค์จะครอบครองภายในหัวใจของเรา
แต่จะรับการชำระรับการเปลี่ยนแปลง
ที่พระองค์จะครอบครองภายในหัวใจของเราด้วย
รับการสร้างใหม่ที่มาจากพระเจ้า
ด้วยความรักของพระองค์ด้วยพระสิริของพระองค์
พระบิดาพระเจ้าข้าเราทั้งหลาย
ด้วยความดีของพระองค์ด้วยพระคุณของพระองค์
ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู
ด้วยพระคุณ
อาเมนฮาเลลูยา
อันความดีเลิศของพระองค์ เยซู
สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์
เยซูเยซู เยซูคริสต์ เยซูชาวนาซาเรต
พี่น้องให้เราผูกมัด
เยซูเยมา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 
มารซาตานอำนาจมืดอำนาจร้าย
เยมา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 
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
ฮาเลลูยา เยมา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 ขอฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าปลดปล่อย
ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้า ขอพระเจ้าทำลายกิจการของมารซาตาน
ปลดปล่อย ปลดปล่อยทุกคน ปลดปล่อยเขาจากพันธนาการ
อย่าได้มีสิทธิ์มีส่วนกับข้าพระองค์ทั้งหลาย
ที่ผีมารวิญญาณชั่วผูกมัดเขาไว้
ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับชัยชนะ
ขอพระเจ้าปลดปล่อยประทานเสรีภาพประทาน
ที่มาจากพระเจ้าพระบิดา
โอกาสแด่พระเจ้าประทาน
ในนามพระเยซูอาเมน
ความรอดให้กับเขา
ฮาเลลูยา
ในนามพระเยซูในนามพระเยซู
สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์
เยซู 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 เยซูมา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 
พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อ
เอเมนเอเม
สำหรับพี่น้องของเราทุกคนที่กำลังเดินทางมา
น เอเม
ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเขา
น เอเมนเอเมน เอเมน
ขอพระเจ้าทรงนำทางนำทาง
ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เมตตา
ให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์คุ้มครองพี่น้อง
ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซู
ในการเดินทางมา ขออธิษฐานในนามพระเยซูขอพระองค์หนุนจิตชูใจ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ที่กำลังเดินทางมาขอพระเจ้าปกปักรักษา
ขอพระองค์ฟื้นฟูกำลังใหม่
ขอพระเจ้าทรงนำทาง
ขอพระองค์ทรงโปรด ขอพระองค์ทรงโปรดทำงานในใจของเขา
นำชีวิตจิตวิญญาณ ที่เขาจะมาฟัง
ให้เขาได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันสะบาโต
โปรแกรมในวันนี้ด้วยพระเจ้าข้า
เป็นวันที่เขาจะต้องมานมัสการให้เขาวางภาระทุกอย่างลง
ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกคน
ที่เขาจะมา หาพระเจ้ามารับสันติสุข
และขอพระเจ้าอวยพร
ขอพระองค์
ผู้เชื่อใหม่ทุกคนกัน
พระเจ้าขาในนามพระเยซูขอพระองค์อวยพรพ่อสิทธิ์และก็ภรรยา
ที่จะมาร่วมฝึกทำตัวในคริสตจักรนี้ด้วย พระองค์พระเจ้าข้า
อวยพรอีกหลายๆคน ที่เขากำลังเดินทางมา
อธิษฐานในนามพระเยซู
ที่เขาจะปลอดภัยรถราก็จะปลอดภัย
อาเมน ฮาเลลูยา
ในนามพระเยซูพระบิดาโรสยาพระบิดา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราขอกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้าหลายครั้งเราก็
ขอบคุณพระเจ้า เอเมนเอเมน
ทำงานหนักไม่ได้หยุดพัก แต่วันนี้เป็นวันที่พักสงบในพระเจ้า
เอเมน เอเมน เอเมน
ให้เราขอกำลังที่มาจากพระเจ้าด้วยการดี
ฮาเลลูยา เอเมน
ข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์
เสริมกำลังเรี่ยวแรงของข้าพระองค์ทั้งหลาย
เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้แก่เรา
ขอพระเจ้าเสริมกำลังใหม่ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย
ประทานกำลัง เรี่ยวแรง เสริมกำลังใหม่ให้แก่เรา ให้เราได้รับกำลัง
ที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะสดชื่นสดใหม่อยู่เสมอ
ที่เต็มเปี่ยม ที่เต็มเปี่ยมพระเจ้าข้าเต็มกำลังที่เต็มเปี่ยม
กับพระเจ้าอาการเหน็ดเหนื่อย
ในนามพระเยซู
อาการอ่อนล้าอ่อนแรงขอให้หายไป
ขอพระองค์เมตตาเสริมกำลังใหม่ให้กับเราโอ้ขอพระองค์เมตตาที่เราจะหายจากอาการเหนื่อยล้าหายจากอาการ
วันนี้เราจะรับสันติสุข ที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน
โอ้ปวดเมื่อย
ได้รับชัยชนะรับความปกป้องใจ
หายจากอาการเหน็ดเหนื่อย ที่เราจะได้รับการชูกำลัง
ที่มาจากพระเจ้า ในนามพระเยซู
ที่เราจะได้รับกำลังใหม่ ที่เราจะได้รับการเสริมกำลังใหม่
ฮาเลลูยา
ในพระนามพระเยซู
สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์
ในพระนามพระเยซู เยโฮวา
ฮาเลลูยา
เยโฮวา เอเมน ในนามพระเยซู
พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อ สำหรับงานวันคริสต์มาส ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซู เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์
เอเมน
ที่เราทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมกาย
เอเมน เอเมนเอเมนเอเมน
ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลอง
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
งานวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้
เยซูเยซูขอพระองค์อวยพรเรา
พระองค์พระเจ้าข้า
ขอพระองค์ประทานจัดเตรียม
ขอพระเจ้าอวยพระพรให้เราทั้งหลาย
ทรัพย์ เงินทองที่จะมาใช้ในงานคริสต์มาส
รักซึ่งกันและกันมีความชื่นบานชื่นชมยินดี
ที่จะจัดขึ้นในเดือนข้างหน้านี้ที่เป็นงานเฉลิมฉลองวันประสูติขององค์พระเยซู
ในการจัดงานเฉลิมฉลอง ที่เราจะได้รับ ต้อนรับพระองค์พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าให้งานนี้เป็นที่
วันเกิดขององค์พระเยซู วันองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราวันที่พระเยซูมาบังเกิดวันที่พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงวันที่พระเยซูนั้นได้มาประสูติใน
ประจักษ์แจ้งแก่ชาวโลกที่เขา จะเปิดใจต้อนรับพระองค์ด้วยที่เขาได้รับพระพร ผ่านกิจกรรมการงาน
โอ คอกมาประสูติปฐมในรางหญ้ามีพระอ้อมพันไว้เพื่อที่จะ
คริสต์มาสแห่งนี้ขอให้ทุกที่ แห่ง ที่จะมีคนมาเชื่อไว้วางใจพระองค์
เฉลิมฉลองความ โอครื้นเครงความยินดีภายในเราขอพระองค์อวยพรถึงจิตถึงใจพี่น้องที่จะตื่นเต้น
ในงานเฉลิมฉลองคริสต์มาสนี้ พระองค์พระเจ้าขอให้ครอบครัวทั้งหลาย ที่จะมีความรักเป็นเอกภาพ
ที่จะรับกำลัง ที่จะได้
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะร่วมแรง
ที่จะได้มีความหวัง มีความเชื่อมากขึ้น
สามัคคีกันในการจัดงาน
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ในครั้งนี้พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้านำพา
ขอพระเจ้าสร้างหัวใจ หัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก
ผ่านชีวิตจิตวิญญาณของเรา
หัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาของพระเจ้าพระคุณความรักของพระองค์
ที่เราจะ เสียสละทุ่มเท เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้า
อวยพรเราอวยพรพี่น้องทุกคน
ขอพระเจ้าอวยพรสถานที่แห่งนี้ที่จะจัดการงานวันคริสต์มาสเพื่อเราจะได้ถวายพระเกียรติพระองค์
ที่จะอุดมสมบูรณ์ มีพระพรของอับราฮัม ตามพระสัญญา อวยพระพรในงานคริสต์มาสที่จะจัดขึ้น อวยพระพรทุกโปรแกรม
พระบิดาพระเจ้าข้าอธิษฐานในนาม
อวยพระพรการเทล้นในพระวิญญาณการเจิมถ้อยคำการประกาศการเทศนาฤทธานุภาพของพระเจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู
พระสิริของพระเจ้าฉายแสงสว่างไสวในนามพระเยซูในนามพระเยซู
อาเมน พี่น้องอธิษฐานเผื่อ
เอเมน
สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยเนาะพี่น้องที่ยังเป็นโรคเรื้อรังหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ขอพระเจ้าสัมผัสรักษาข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ
เอเม น ฮาเลลูยา เอเมนเอเมน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เมตตา
พระองค์ผู้ทรงเป็นแพทย์หมอแพทย์ทั้งปวง
ขอพระองค์รักษาขอพระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ
พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ผู้ทรงทราบ
พระนามของพระองค์เป็นพระนามแพทย์ผู้ประเสริฐพระนามแห่งการเยียวยารักษาขอพระองค์รักษา
การเจ็บการปวดของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าเยียวยารักษา
ทุกโรคภัย
อาการเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีกขอพระเจ้าสัมผัสที่จะหายไปโดยปลิดทิ้ง
ให้กับ พี่น้องทุกคน ที่จะหายป่วย ที่จะหายจากโรคทุกโรคจะเป็นโรคอะไรก็ตามพระเยซูรักษาได้หมดพระเยซูรับไปหมดแล้ว
พระองค์พระเจ้าผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรด
โดยบาดแผลรอยเฆี่ยนบนพระวรกาย
ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรง
ที่กางเขนที่เสานั้น
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
พระเจ้าขาเมื่อเอ่ยพระนามของพระเยซู
ในพระนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
โรคภัยไข้เจ็บทำลายหายไป ทุกโรค ทุกวิญญาณชั่วออกไป
ขอพระคุณพระองค์
ในนามพระเยซู
ฮาเลลูยา
เอเมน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 
ให้เราอธิษฐานเผื่อ
ฮาเลลูยา
สำหรับโปรแกรมวันนี้ ให้เราอธิษฐานเผื่อกัน
เอเมนเอเมนเอเมน
ข้าแต่พระบิดาอธิษฐานเผื่อ
ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซู
สำหรับโปรแกรม
ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับโปรแกรม
วันนี้ตลอดทั้งวันขอพระเจ้าอวยพระพร
ใน วันอาทิตย์นี้ในวันนี้
สำหรับ พี่น้องที่เป็น
ขอให้มีการเทล้นขอให้มีการทรงสถิต
ทำหน้าที่ของตนไม่ว่าจะเป็นการนมัสการ
ขอให้มีการ ฉายพระสิริขอให้มีการแตะต้องใจ
การต้อนรับการต้อนการดูแลสบช
ขอให้มีการเล้าโลมใจ ขอให้มีความรักขอให้มีการเปิดออกขอให้มีการสวมทับขอให้มีการทรงสถิตขอให้มีพระสิริของพระองค์ฉายแสงลงมา
พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ทุกคน ที่จะทำออกไป จากชีวิตจิตวิญญาณและความจริง ขอให้ทุกคนรับผิดชอบหน้าที่ของตนเพื่อเป็นงานของพระเจ้า
ขอที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงขอที่เราจะได้อยู่ในการทรงสถิตอยู่ในความบริสุทธิ์อยู่ในความชอบธรรม
พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ทั้งสองทั้งหลาย
อยู่ในความเมตตาของพระองค์ขอตลอดทั้งวันนี้ขอพระองค์เจิมบรรยากาศการนมัสการที่จะมีเสียงเพลงแห่งการเติมมีเสียงเพลงแห่งความชื่นชมยินดี
ได้รับการเจิมรับการทรงนำ ขอให้การวันนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรัก บรรยากาศแห่งสันติสุข โอ้พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลาย
มีหัวใจที่จะได้พบกับพระเจ้าขอพระองค์เจิม
รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ
คำสอนเทศนาขอพระองค์เจิมในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้า
เอเมนเอเมนเอเมน